ก่อนที่พ่อจะมาพูดในเทพหน้านี้ยิบนาฬกาขึ้นมาดูลูกรักให้เวลาตีสามผ่านไปเส็ยแล้วลูกคงจะคิดว่าเด็กเกินไปสำหรับพ่อทั้งทั้งที่พ่อตอนเดินทางทั้งวันแต่ว่าลูกรักความดีของลูก พ่อเจเนตเจเนยยังไงไม่มีความสําคัญเพราะว่าพ่อเห็นว่าชีวิตของลูกก็ออชีวิตของพ่อนี้ไม่มีสารความสำคัญไปกว่าความดีของลูกลูกของพ่อทุกคนมีความดีเกินไปกว่าพ่อจะห่วงใยในชีวิตของพ่อถ้าสิ่งใดก็ตามถ้าเป็นประโยชน์แก่ลูก ถึงแม้ว่าเลือดเลอนเลือดของพ่อจะเกิดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินสีของพ่อจะสลายไปก็ตามพ่อทําทุกอย่างได้เพื่อลูกทั้งนี้พ่ออะไรเพราะว่าลูกของพ่อดีกว่าที่พ่อคิดไว้ว่าลูกจะเปด็ดีลูกทุกคนรักพ่อลูกทุกคนยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อพ่อ ลูกทุกคนพยายามสละผลประโยชน์ทุกอย่างเพื่อพ่อไม่มีใครเคยคิดว่าพ่อนี่ตั้งหน้าตั้งตาเบียดเบียนลูกไม่มีลูกคนไหนที่จะแสดงการรังเกียจในพ่อคอเห็นใจลูกที่ทิ้งกายงานทุกอย่างถูกเจ้านายเขาดา่าเจ้านายเขาว่าเจ้านายประวิงเวลาในสิทธิ อย่างเปียกที่จะพักร้อนได้แต่ว่าเจ้านายเขาก็ไม่ยอมให้พักร้อนทั้งนี้สนแสดงว่าเจ้านายไม่ชอบนาเพราะว่ามาปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของพ่อมาศทุกคนก็เสียสละเช่นกันบางก็ทุกทุกคนนั่นแหละบางคราวก็ขาดงานขาดการทางราชการมาทํางานในศูนย์รัฐสาธารณประโยชน์มีน้ําใจเสมอด้วยความบาตสุเด็จสุดเจียหัว และมีน้ำใจเสมอได้น้ำใจของพ่อพ่อรักลูกมากกว่าตัวนี่ความดีของลูกอย่างนี้เป็นปัจจัยพ่อรักยิ่งกว่าชีวิตของพ่อ,อยะไดนขอลูกทุกคนจะรักษาความดีของลูกในไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มอย่าลืมนะลูกนะว่าเสียงมนุษย์คนคนดีเสียงพ่อจะเบาไปบ้างคนดีขอพ่อลูกให้อภัยกับพ่อ แก่พ่อต้งนี้เพราะว่าเวลามันเด็กเด็กก็เด็กไปชีวิตและร่างกายไม่มีความสําคัญของแก่พ่อถ้าพ่อห่วงมันมากเท่าไรประโยชน์ที่ลูกจะพึงได้ก็จะน้อยไปเท่านั้นเพราะวันเวลาที่เราจะต้องพึงตายเนี่ยเราห้ามมันไม่ได้มันมันมีเวลาแน่นอนดะนั้นถ้าเวลาใดพ่อมีโอกาสทําเพื่อประโยชน์ของลูกพ่อจะทําทุกอย่างเพื่อลลก พ่อจะไม่ห่วงใหญ่อะไรในชีวิตของพ่อเพราะพ่อรู้พ่อยังไม่ถึงเวลาจะตายจะใช้อย่างไงมันก็ไม่ตายตถึงเวลาที่มันจะตายจริงๆไม่ใช้มันเลยก็ตายในเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้โอกาสมีก็รีบใช้มันเสียเจ้งกว่าจะใช้มันไม่ได้ เป็นอนว่าเมื่อความนําริคิดว่าเกรงว่าคนอื่นจะคิดว่าแม้แต่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเราก็ไม่ไว้วางใจได้คิดมาคิดไปก็คงคิดว่าท่านราชเลขาพระยาการาบทูลให้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงทราบแล้วว่าพ่อจะเข้าเฝ้าด้วยคงจะไม่คิดเป็นอย่างอื่นพ่อจึงยอมรับ ถึงวันเวลาพ่กก็เดินทางเข้าไปวันที่สิบสี่ตอนเช้าก็ไม่เช้านักเป็นวันสงกรานในรูรักอยู่ในช่วงระหว่างสงกรานพ่อก็ต้องเทศก่อนไปกินข้าวกันที่ประตูน้ำพระอินทร์เพรระเสริฐมารับกับคุณยาใจถึงเวลาข้าไปเฝ้าไปรอพ่อเพีเดี๋ยวหนึ่งพ่อก็คิดว่าวันนี้ยังไงยังไงพ่อต้องกลับเร็วพ่อต้องกลับวัด เห็นริมบาทสมเด็จพระเยรหัวพระองค์ทรงสเสด็จเข้ามาพระพักตรทรงสแสดงการเหน็ดเหนื่อยมากทราบว่าแขกเข้าเฝ้าพระองค์วันนั้นก่อนหน้าพ่อถึงสี่ชุดแล้วพ่อเป็นชุดสุดท้ายสำหรับตอนกลางวันแต่มันก็ไม่ใช่กลางวันสิบหกนาฬิกาเสร็จแล้วต่การเข้าไปในคราวนั้นพ่อสินดดยอยู่นิดหนึ่งลูกรักนี่คุณบบเบสเซิร์นนำคณะกรรมการ ขอบริษัทไทยออยที่หาผลประโยชน์ช่วยศูย์สรงเพาะบคุคคลผู้ยากจนคณะกรรมการทุกคนพ่อไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งที่หน้าใหม่ๆนะถ้ารู้จักก็จะคุยกับเขาได้ดีตอนนี้คุณประเสริฐก็คงจะตื่นเต้นในการที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพี่ยุหัวไม่ได้แนะนำให้รู้จักกับใครพ่อกะมานึกแม อะไรไปนิดนคิดว่าน่าจะคุยกันบ้างขอให้กําลังใจกับท่านบนนั้นพวกท่านทุกท่านเหน็ดเหนื่อยมากในการหาเงินหาทองเสียสละรัดด้วยตนเองด้วยช่วยกันจัดงานด้วยได้เงินมาแสนบาทอันนี้พ่อก็ต้องขออภัยทุกท่านที่เข้าไปในวันนั้นแทนคุณเระเสริฐที่มาแนะนําพ่อเพราะนั้นก็มี ท่านคนเลยเอกิตสังกันดุนอนดีตปรัดกระทรงกลาโหมเป็นผู้นำข้าเฝ้าวันนั่นคุณจิตแต่งตัวสวยแต่งฟอร์มขาวติดสายราชองครักมีกระบี่รู้สึกว่าคุณจิตนมขึ้นกว่าปกติตั้งหลายสิบปีถ้าพ่อคิดนะเป็นความรู้สึกของพ่อ คิดว่าสาวๆที่เขาไม่รังเกตกคนแต่คนยังนึกรักคนจิตมากในวันนั้นเพราะแต่งตัวสวยสําหรับคุณหญิงสวุวรรณภานก็รู้สึกว่าจะมีหน้าตาอิจโรไปหน่อยและก็มีการเรื่นเรีงตามสมควรเวลาก่อนที่พระบาทสมเด็จเจ้หัวจะเสด็จออกเจ้าหน้าที่เขาก็แดการซ้อมการเข้าประทวายพระองค์ ใาเรื่องพระเจ้าอยู่หัวนี่พ่อขอย้อนปริพูนสักนิดแต่ไหมในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงแจกกับพ่อบอกวเวลานี้พระองค์ทรงเอาสั้นๆแล้วเวลาพระเดจดูจากเครื่องบินและรถก็ดีเข้าไปถึงจุดต่างๆในงานต่างๆที่ท่านไปเยี่ยมต่างๆจังหวัดเขา,าขอเดชะพอขึ้นเดชะท่านก็บอกว่าหยุดเถอะหยุดเถอะเรื่องเดชะไม่ต้องอยากจะทราบว่าง,งานที่ทนะําน่ะมันไปถึงไหนแล้ว นี่เป็คำว่าเดชะเดชเนี่พระองค์ไม่ต้องการต้องการงานอย่างเดียวเรียกว่าพูดธรรมดาธรรมดานี่ท่านชอบอให้รู้น้ำตาไทยเมาบาทสุเด็จใจหัวไวตอนนี้นิดหนึ่งนะนี่ตอนนั้นเวลาเขาซ้อมเสร็จก็ยืนยืนเข้าแถวปรากฏว่าคุณสีกับคุณยาใจและใครบ้างก็ไปทราบที่จะเป็นเสียงคุณสีพูดมาบอกว่าหลวงพ่อขาสั่นซะแล้ว ั้งนี้เขาจะตื่นเต้นและมีความประมาทาาาที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมิทพระเจ้าอยู่หัวการตื่นเต้นการประมานี่สนแสดงเรืงความจงรักภักดีก็ทราบพออเลยตอบไปบอกว่าให้ใจยาวๆที่คุนจะได้หายสัน่นลูกจะถามว่าพ่อเคยเข้าเฝ้าพราะเจ้าอยู่หัวเคยประมาทไหมพ่อก็ต้องตอบว่าในชีวิตของพ่อไม่เคยมีคําว่าประมาท แล้วก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าประมาทไม่ว่าสถานที่ใดทั้งหมดพอมีความรู้สึกอย่างเดียวว่าถ้าเรามาดีสักอย่างจะต้องไปกลัวอะไรก็หมดเรื่องใจมันก็ไม่ประมาทใจมันก็ไม่หวาดหวั่นหลังจากนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้า่หัวเสด็จออกขอโทษนะขอย้อนหลังสันนิดหนึ่ง ก่อนที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวจะเสด็จออกในที่นั้นมันไม่ใช่ที่จะคุยาไวายเพราะได้นั่งหลับตาให้สบายใจเขาน,นั่งลั่งหลับตาเนี่ยไม่นั่งเขาไม่ได้เข้าฌานสมาบัตินั่งหลับตาไม่มองดูใครให้ใจมันเป็นสุขต้องการให้ใจสบายเพอาใจสบายเขาก็เห็นภาพภาพหนึ่ง รากฏกับตายของพ่อมันแปลกนะลูกรักเห็นเป็นคนมากเลยกันผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างผมเผายุ่งเหยิงเป็นคนหนุ่มเป็นส่วนมากแล้วก็มีภาพหนึ่งเป็นภาพของบุคคลไม่ใช่คนชาติไทยผิวขาวร่างสูงจมกดงดงูกโดง่งๆคางเสียม และร่างกายสูงด้วยถ้าเย็นคุมฉากมีเสียงบอกว่าคนพวกนี้แหละที่จะทำลายล้างพระบาทสมเด็จจีหัวจนเป็นศูนย์ความจงรักภักดีของคนไทยทั้งชาติแล้วเสียงนั้นก็ตอบตอบไปว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องไม่ตายเพราะน้ำมือของคนขายชาติและคนทำลายชาติแล้วเสียงนันกาต่อไปว่าจดจบในเรื่องร้ายของประเทศไทยก็จะต้องหลังเลื่อยกันบ้างตามสมควรนี่คนชอบโฆษณาริขชอบโฆษณาเดท ไม่ได้ฟังจากเทปแค่น,นี้แล้วก็ไปโฆษณาต่อก็แล้วกันนะจะได้มีเหยื่อสร้างความชื่นใจจะได้ไม่กลุ้มใจว่าโอ้ไม่มีโอกาสด่าพระมหาวีระชะแล้วคราวนี้ก็แสดงฤทธิ์แสดงเด็ดอีกแล้วเห็นไหมล่ะไปนั่งในวังบะเดียวๆก็เห็นผีเห็นเทวดาแต่ความจริงนั่นไม่ได้เข้าฌานสมาบัตินะลูกนะ ที่บอกอย่างนี้ก็สงสารว่าคนนั้นเขาจะไม่มีข่าวเขาจะได้ข่าวไปกราบทูลพระบ,บาทสมเด็จเจ้่หัวจะได้ข่าวไปโฆษณาว่ามหาวีระแสดงฤทธิ์แสดงเดชอวดชาวบ้านอีกแล้วเขาจะได้มีความสุขพ่อเกิดมาพาะต้องการให้คนทุกคนมีความสุขเมื่อเขาต้องการจะมีความสุขเพราะเหตุน,นี้พ่อก็จะพยายามทําเสมอเสมอ พยายามพูดสเสมอเขาจะได้ได้ได้ข่าวไปไม่ได้ข่าวแล้วเขาจะได้มีความสุขเป็นสุขจุดหนึ่งที่เขาจะพึงได้พ่อก็ทําน้ําใจอย่างพระเวสสันดรเหมือนกันพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้สุราเป็นทานไม่มีอนิสงส์แต่ว่าในสมัยที่เป็นพระเวสสันดรได้สุราเป็นทาน ก็ถามว่าเมื่อทราบว่าสุราให้เป็นทานไม่เนียในสองพระองค์ให้ทําไมสมัยในสมัย,มยนั้นพระองค์ให้ทําไมพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเราให้เพื่อให้เต็มความประสงค์ของบคุคคลผู้รับ,บพระบุคคลประเภทนั้นแจกเงินแจกทองเขาไม่ดีใจเท่ากับแจกสุราเมื่อเขาต้องการอย่างนั้นท่านก็จึงให้อย่างนั้นพ่อก็เหมือนกันแต่คนนี้เขาอยากจะได้ข่าวดีข่าวเดดจากพ่อ เพื่อไปแจกจ่ายกบรรดาพวกพ้องของเขาแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเยหัวเขาก็ประกราบทนให้ทรงทราบพ,พ่อเกรงว่าเขาจะไม่มีกําลังใจจะหมดกําลังใจที่ไม่ได้ข่าวอย่างนี้จากพ่อพ่อก็เลยหาข่าวป้อนให้เขาเขาจะได้มีความสุขลูกจําไว้นะอย่างนี้ลูกอย่าทำกับอย่างพ่อเลยถ้าใจของลูกไม่ดีแล้วก็เขาย้อนเข้ามามันจะหวั่นไหว สำหรับพ่อไม่เป็นไรพ่ออยากจะให้เขาม่ย้อนต่อหน้าพ่อจึงอยากจะรู้ว่าหน้าของเขานะเป็นยังไงสวยแค่ไหนใครเป็นครูบาอาจารย์เขาที่สอนเข้ามาแบบนี้ความรู้อย่างนี้องค์สมเด็จพระจินส์ีสอนให้ละเชืนแบบที่พระองค์พบกับาสุภิยะปริพายชกกน,นันทมานพโดนแบบนี้สมเด็จพระจินทร์ศรีเตือนพระบอยาสนใจ เขาเน้นท้าว่าเราเลวถ้าเราทําความดีมันก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูดถ้าเขาสรรเสริมว่าเราดีแต่เราเลวเราก็ไมได่ดีไปตามคำเขาพูดดีและเลวมันอยู่ที่ผลการปฏิบัติพระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์สุภาสอนอย่างนี้ลูกก็จงจําอย่าหวั่นไหวนะลูกนะแต่บังเอิญเขาแยกล้ามาโต้กับพ่อต่อหน้าแล้วก็ลูกจะกอขนาลูกนะก็อ,อยากจะพบเขา ทางที่ดีก็ท่านผู้มีพระคุณควรจะแสดงตนสักทีอย่าไปทําตนเป็นคนใต้ดินอยู่เลยรู้จักหน้ากันดีกว่าเรามาเป็นเพื่อนกันจะได้ให้ข่าวประเภทนี้บ่อยๆแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ข่าวนี้มากๆคร่าวจะได้มีความสุขกายสบายใจที่ได้ข่าวตามความประสงค์ไม่ทราบาการหาข่าวนี้ได้สินจ้างรางวัลเท่าไรก็ไม่สรตบ์ คุยกันต่อไปดีกว่าเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงเสด็จออกมาพ่อรู้สึกสงสารท่านมากรู้สึกว่าพระพักของพระองค์ไม่สดชื่นทลายนักที่คําว่าไม่สดชื่นไม่ใช่วันเหนื่อยและไม่ไม่ใช่แบบไม่สบายแต่ความจริงรู้สึกว่าพระองค์เหนื่อยเมื่อคนได้เสดถวายเมื่อคนจิตชงางดุน กล่าวคำถวายรายงานแล้วกราบทูลถวายรายงานแล้วพระปเสริจก็นำเช็คเงินแสนบาทไปถวายแก่พระองค์ต่อมาพระองค์ก็ทรงให้โอวัตว่าศูนนี้เป็นศูนที่พระองค์ทรงปราศรุกับพ่อให้ตั้งขึ้นมาทรงรับรองในวันนั้นแล้วกล่าวถึงใจความของศูนว่าศูนนี้ไม่ใช่ไปแจกอย่างเดียว มีความประสงค์จะช่วยในด้านการประกอบอาชีพด้วยให้กินด้วยให้ความรู้ด้วยให้วิชาการในการประกอบอาชีพด้วยให้แหล่งน้ำด้วยถือว่าให้ความสุขทุกอย่างแก่บุคคลเขาได้รับถ้าทรงตัดต่อไปว่าการให้นี่ถือว่าเรามีรางวัลเพระองค์ไม่ทรงกล่าวว่ามีอานิสง์ขอย่อนะลูกนะ ต้ทรง,งตัดประนันยาวมากท่านพ่อก็นั่งหลับตาเฉยหลับตาฟังมันสบายเพราะไม่อยากจะเดิมตามันคือเปลี่ยนการให้ในเราเป็นพูดได้รางวัลคือความดีเราให้ความสุขกับเขาในที่สุดความสุขนั้นมันก็ย้อนมาถึงเรานี่ก็หมายความว่าถ้าเขามีสุขเราก็ปลอยสุขด้วย ถ้าเขามีทุกข์ดีไม่ดีเขาเป็นโจรเป็นขโมยแล้วเขายังมาปล้นเราเราก็มีความทุกข์หลังจากที่พระองค์ทรงให้อวาตเสร็จพระองค์ก็มาประทับนั่งคุกเข่าที่หน้าพอ่อพนมท่าน,พน,พ,นพนมมืออยู่วันนี้ทรงตรัสยิ้มแย้มแจ่มใสามากแล้วก็ทรงตรัสทั้งเรื่องที่พ่อบันทึกเสียงถาวายท่านก็ากำลังป่วย เป็นนอนอยู่ที่ระยองชายทะเลเสียงคลื่นซัดก่อนที่จะบันทึกเสียงพ่อมองดูคลื่นแล้วพ่อก็มองดูตัวของพ่อว่าตัวของพ่อก็ไม่ต่างอะไรกับคลื่นในน้ํามันเกิดขึ้นมันก็สลายไปเกิดขึ้นสลายไปที่ยังมีคลื่นอยู่เพราะว่ายังมีลมถ้าลมหมดว่าไรขึ้นก็หมดว่านั้นเหมือนกับชีวิตพ่อก็เช่นเดียวกัน มันจะหนุ่มมันจะแกะ่มันจะขาวมันจะดำก็เป็นเรื่องของคลื่นถ้าท้อเรื่องของลมลมมันสร้างให้เกิดคลื่นถ้าลมหมดเมื่อไรเพราะก็ตายมาน้นเช่นเดียวกับน้ําทะเลพระองค์ทรงตรัสว่าตอนนี้พระองค์ชอบมากเพราะว่าชอบดูคลื่นและเห็นชอบด้วยการที่ชอบคลื่นพิจารณาคลื่นเป็นกรรมฐานก็เพื่อเล่นเรือใบเห็งคลื่น นี่ก็ทรงวินิจัยต่อไปว่าคลื่นที่มากระทบคลื่นไม่เกิดแต่ลูกไม่ใช่คลื่นลูกเก่ามันเปนคลื่นลูกใหม่คลื่นทดแทนซึ่งกันและกันในที่สุดเมื่มาก็มากระทบฝั่งหายไปนี่ก็อาจจะยันน้ำก็พระก็เพิ่มขึ้นมาใหม่กลายเป็นคลื่นก็มาเทียบกับรมจิตของพระองค์เขไม่ลูกพระบ,บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นทุกอย่างเป็นกรรมาฐาน ที่พ่อเคยบอกบอกลูกว่าให้จงดูทุกอย่างให้เป็นสมถะและวิปัสนาเยตใจจะได้ตายกิเลสง่ายแต่ตอนนั้นพระบาทสมเด็จตอนหนึ่งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงตัดว่าให้น้ำเกลือทั้ง 8, แปดหมื่นแปดพันเลยขอรับพ่อได้ถวายพระพร่าแปดพันแน่ตอนนั้นแต่ตอนนี้ให้ไปแล้วหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันทีสี่พระองค์ทรงตัดว่าผมสังเกตดูร่างกายหลวงพ่อผมไม่ไม่รู้เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงลูกรักขาพ่อใช้กําลังกายกายช่วยกาลังใจลูกก็รลูกอย่แล้วมันเป็นการหลอกตาคนได้ไม่อยากนะักแต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายมันกรอบเต็มทีมาตอนหนึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าที่หลวงพ่อบอกว่าร่างกายมันกรอบเต็มทีถ้าหมดภารก,กิจก็ลูกหลานมีกําลังใหญ่พอจะคุ้มตัวได้แล้วก็จะขอวางภาระ ตรงต,ต่อไปว่าครับผมเห็นว่าคงจะไม่มีใครทรงตัวได้แน่นอนมั่นคงแม้แต่กับผมเองก็เหมือนกันก็ยังไม่รู้สึกตัวว่าดีฉะนั้นผมอยากจะขอรัตนาลงพ่อให้อยู่ต่อไปพ่อได้กล่าวถึงว่าเรื่องของคันห้าพ่อยึดถือไม่ได้เพราะอะไรๆมันก็ไม่ใช่เรื่องของพ่อคันห้ามันจะเกิดกันห้ามันจะพังมันก็เป็นเรื่องคันห้า แต่ที่พยายามรวดรอบรักกาลังใจให้อยู่เช่นนี้เพระห่วงลูกห่วงหลานเพราะลูกหลานเขาพ่อดีทุกคนถ้าลูกหลานของพ่อไม่ดีขนาดนี้แล้วก็ลูกเอ๋ยไม่ต้องห่วงแกว่าแต่เสียงพ่อเลยแม้แต่ร่างกายของพ่อลูกก็จะไม่ได้เห็นบางทีลูกจำนวนมากจะไม่รู้จักชื่อพ่อเสียด,ด้วย ถ้ากำลังใจไม่ช่วยเพื่อนลูกที่พูดนี่ไม่ใช่มาบนคนกับลูกพ่อคนเดียวทําความดีไม่เท่ากับลูกหลายคนที่ทํากับพ่อกำลังของลูกทุกคนรวมกันมากเป็นกำลังใหญ่กว่ากำลังของพ่อที่ให้ลูกเป็นความดีของลูกที่พ่อเทิดทูลว่าเป็นความดีที่ควรแก่การพ่อสั้เสริญอย่างยิ่ง เป็นนั้นว่าในการต่อมาเมื่อทรงตัดหลายๆตอนก็ทรงตัดว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าจะห้ามปรามร่างกายไม่ไหวก็ขอให้ตายพร้อมกันหมายความถ้าพระองค์สวรรนนคตพ่อก็ตายด้วยตายซะพร้อมๆกันจะได้ไม่ต้องห่วงกันพ่อก็ยอมรับว่าถ้าอย่างนั้นพ่อเอาถ้าพระองค์จะสวรรนนคตเมื่อไรแล้วก็พ่อตายเหมือน,นั้นแต่เรื่องเขาหันห้านี่ลูกรัก พ่อก็พูดไปอย่างนั้นใครจะไปบังคับขันห้าได้เรื่องที่พ่อพูดร่างกายกรอบเพราะเขาได้ยินเสียงจากข้างบนบอกว่าร่างกายเป็นกรอบเต็มทีแล้วจงทําทุกอย่างเพื่ออนุชนรุ่นหลังต่อไปบุคคลพูดทรงอภิญญาจะเกิดมากจงสร้างแบบสร้างแผนเพื่อการปฏิบัติทุกอย่างให้ครบถ้วนที่ไว เพราะว่าเสียงที่บันทึกไว้ก็ดีหนังสือที่ทําไว้ก็ดีเวลานี้จะไม่เหมาะกับคนที่จะเกิดมาตอนหลังที่จะปฏิบัติตอนหลังให้ทำเสียใหม่ให้เหมาะกับบคุคคลประเภทนั้นๆเรื่องทํานี้พ่อก็ไม่เข้าใจว่าจะทำยังไงถ้าตอนหนึ่งพระองค์ทรงตัดว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับเมื่อผมพูดกับหลวงพ่อหลวงพ่อพูดกับผมหลวงพ่อบันทึกเสียงให้ผมเรื่องจิต ผมไม่พบหลวงปู่แหวนผมม,มีโอกาสเข้าไปในกกฏิท่านเป็นครั้งแรกพอเข้าไปในกกติเข้าไปแต่ไหวแล้วมัสก,การกราบท่านแล้วหลวงปู่แหวนก็บอกว่านี่ม่มาไล่คนเขาไปหมดคนก็อยู่ข้างนอกตั้งเยอะต่้งแยะเข้ามาแล้วคนเขาก็หนีไปหมดนี่ก็เป็นความจริงเขาเกรงใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาก็เลี่ยงไปก่อนถ้าตอนนั้นหลวงปู่แหวนก็บอกว่าไอ้เรื่องจิตก็ไม่ใช่อ่า ยานตากับจิตคือจิตก็ไม่ใช่ตาตายก็ไม่ใช่จิตรวมความร่างกายก็ไม่ใช่การไม่ใช่จิตจิตก็ไม่ใช่กายวันนี้สุดท้ายก็บอกว่าจิตก็ไม่ใช่ของเราเราจิตก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่จิตพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นน่าแปลกแต่รับไม่น้องพ่อพูดเรื่องจิตกับผมบันทึกเทปบันทึกแทบเรื่องจิตกับผมนุองปูแหวนไปอยู่ที่ท่านอยู่ที่น่นผมไปหาท่านเพื่อพูดเรื่องจิต เต่วนี้พ่อก็ไม่ทราบว่าจะตอบท่านว่ายังไงแต่ความจริงพ่ออยาจะเดาเดาว่าหลวงปู่แหวนนะ่ะรู้สึกว่าท่านเป็นพระที่มีความสําคัญมากยังได้กราบโทรนั่นบอกว่าสําหรับหลวงปู่แหวนถ้าเป็นพระที่มีสํานวนในการพูดดีมากแล้วก็เป็นพระที่มีความสําคัญที่พ่อเคารพในท่าน แต่ก็น่าสงสารพวกคนบางคนที่พยายามเอาลูกปูแหวนได้ขายอยู่ตลอดเวลาเห็นเขาโฆษณาว่าลูกเหรียญลวงปูแหวนประเภทนั่นประเภทนี้ประเภทนี้ประเภทนั้นแต่ถ้าว่าทำบูก้นมาแล้วก็ให้คนอื่นตกเสกนี่ต้องคิดเหมือนกันนะลูกรลักนะแม้แต่พ่อก็เหมือนกันเวลานี้ก็มีคนส่งข่าวอยู่เสมอว่าพ่อไปปรากฏตกเสกที่นั่นพ่อตกเสกที่นี่ พ่อเคยประกาศเขาแล้วว่าง,งานปลูกเสกพ่อทําไม่ไหวดึกเกินไปเหนื่อยภารกิจของพ่อก็มากพ่อขอละหน้าที่นี้ถ้าใครอยากทาอะไรก็ขอมาทําที่วัดแต่ก็ปรากฏว่าเป็นโตที่นั่นที่นี่อยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องแปลกถ้าจะว่าทั้งแปลกมันก็แปลกเพราะนั้นว่าวันนั้นพระบ,บาทสมเด็จพระเจ้าย่หัวทรงตรัสได้ไม่นานนัก ร้องก็สรงแต่ว่าสําหรับวันนี้ก็ขอพอเท่านี้เนี่ยครับพ่อก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาจจะมาก็ขอถวายระพรลาเดี๋ยวก่อนลูกยังไม่จบพ่อลืมไปนิดพ่อเนี่นไม่ได้บันทึกมานะที่พูดนี่นะเมื่อคุยกันอยู่นิดหนึ่งพ่อก็กราบทูลให้งสงทราบว่าวันที่สิบห้าพ่อจะมาปักใต้เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ผมขอฝากด้วยนะครับ พ่อเลยไม่ท่านบอกว่าฝากอะไรพ่อขอตัดบทว่าแต่มาจะไปเช่นเดียวกับท่านหญิงภาวดีที่ไปทํากิจอันเดียวกันแต่ว่าเวลานี้พ่อตั้งใจไว้ใหม่แล้วลกูกตอนก่อนพ่อไปท่านหญิงภาวดีพวกพ่อเข้าปา่าแต่พ่งเวลานี้พ่อจะเข้าทั้งป่าและทั้งเมืองทั้งคนที่ในเมืองพ่อก็จะพบคนที่อยู่ในป่าพ่อก็จะพบ พราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่มีลัทธิการเมืองผสมใจของพ่อพ่อถือว่าพ่อเป็นพระของคนทุกคนที่เคารพพระพุทธศาสนาหรือว่าถือว่าเป็นคนคนไทยคนหนึ่งที่เป็นของคนไทยทุกคนในประเทศไทยดังนั้นเขาจะถือลัทธิการเมืองประเภทใดก็ตามพ่อถือว่าไม่ใช่ศัตรูของพ่อ พอถือว่าทุกคนในโลกนี้เป็นมมติที่ดีของพ่อเป็นพี่เป็นน้องของพ่อทั้งนี้พ่อมีความรู้สึกเช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่พระองค์ทรงมีความรู้สึกว่าคนไทยทุกคนเป็นญาติสนิทของพระองค์ทุกคนแม้แต่คนนี้ก็บอกว่าเขาคนอื่นคนอื่นเขาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายก่อการดีอะไรก็ช่าง พระบาทสมเด็จทีอ่หัวไม่เคยเห็นว่าใครเป็นศัตรูกับพระองค์เวลาที่พระองค์ทรงสเสด็จเยี่ยมเยี่ยมหมดถ้าใครเข้ามาก็แจกเหมวยกันหมดนี่เป็นอันว่าธรรมะของพอระองค์สมเด็จพระบรมสุีกตในด้านสมิหันสี่พระบาทสมเด็จพระเจ้า่หัวทรงปฏิบัติได้ดีแต่มีหลายอย่างที่พระองค์ทรงตรัสเร,ร่องปลาเรื่องสุรามีอะไรบ้างที่แต่จ้าท่านหญิงมีคาดีก็ข้อของงดไว้ที่ไม่มีความสําคัญ สำเร็จสำหรับเทพหน้านี้มองดูเวลาก็หมดสันแล้วขอลาก่อนลูกรักสำหรับเรื่องเกี่ยวด้วยพระบาทสมเด็จที่หัววันหน้าโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสพอนกอะไ,ได้ก็จะเล่าให้ลูกฟังต่อไปขอบรรดาลูกรักทั้งหลายยังมมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ูนผลผลทำใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสัดาสัาสมมาสัมพยยุธเจ้าและพระอรน์ทั้งหลายบรรลุแล้ว พอลูกรักของพ่อทั้งหมดจังเป็นผู้เข้าถึงทำนั้นในชาตินี้ได้และโดยฉับพลันและทุกคนยงมีโอกาสเข้าถึงซึ่งพระานในชาตินี้ทั่วโดยด้วยกันทุกคนเถิดสวัสดีพ่อพูดมันติดตัวคือกักไ้ลูกนะรูกก็เตรียมมากกองดูเวลานาฬิกาจ,จะตีสี่แล้วขอลาก่อนลูกรัก